เมื่อเปิด ad ไปแล้วนะครับ ก็ต้องปิดให้เป็นด้วยนะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านครับผมเนาะพลาดก็คือเปิดแล้วมันก็กินเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผมเนาะ Facebook เนี่ยถ้าเราไม่ไปปิดมันนะครับผมนะทุกท่านนะมันก็จะกินเงินเราไปเรื่อยจนจนเงินหมดบัญชีนะทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับเนาะเราต้องคอยมามอนิเตอร์การทำโฆษณาเนี่ย Facebook เนี่ยนะทุกท่านจะต้องมาคอยมอนิเตอร์คอยดูทุกวันนะครับผมนะอย่าปล่อยแบบยาวๆยาวๆยาวๆไม่ได้นะทุกท่านเนาะอ่ะเมื่อเข้ามาที่หน้าของ Ad Manager แล้วครับผมเนาะก็ปิดง่ายๆมากทุกท่านนะมีคำว่าเปิดแล้วก็ปิดตรงนี้เห็นไหมครับเปิดแล้วก็ปิดเราเปลี่ยนจากสีฟ้าให้เป็นสีเทาเท่านั้นเองทุกท่านกดปิดอย่างนี้เลยครับ แค่นี้เองนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือทุกท่านจะต้องเข้าให้ได้จะเข้ามาหน้านี้ทำยังไงจำกันได้ไหมทุกท่านเนาะกลับไปที่ Facebook ส่วนตัวก่อนนะครับผมอ่านี่ Facebook ส่วนตัวก่อนเนาะ กลับไปที่ Facebook ส่วนตัวนะครับผมเอาไปหน้า Facebook ส่วนตัวก่อนอ่าหน้านี้ใช่ไหมครับผมเนาะเมนูไข่ปลาตรงนี้นะครับผมเนาะมีคำว่าเมนูแล้วก็ตัวจัดการโฆษณา คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับผมเนาะมันจะเด้งไปที่ตัวจัดการโฆษณาหรือ Ad Manager ตรงนี้ครับทุกท่านเนาะเมื่อกี้นี้เราอยากจะเปิดทำไมเปิดก็กดติ๊กเปิดตรงนี้นะครับผมเนาะ อยากปิดทางไงก็กดปิดตรงนี้นะครับผมเนาะเขียวๆตรงนี้นะครับง่ายๆเท่านี้เองนะแต่ถามว่านะหลายๆท่านก็พลาดไม่รู้กันเนาะนะครับผมแล้วก็กินเงินไปหมดไปหลายบาทเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดเรื่องนี้นะครับผมรู้แล้วใช่ไหมว่าเปิดปิดตรงไหนนะครับผมใช้งานให้เป็นนะครับผม